นี่ค่ะป้าลุงเสร็จหมดแล้วค่ะลู นี่
ไป
สบายดีบ่ดุงตอนนี้ใช้ปาน ว่าสิอาบน้ำได้เด้อตอนนี้เฮาก็สิถ่ายคลิปกินตำหมากหุ่งเนาะ
โอ้ บ่ทันได้อาบซ้ำเนาะจะอาบแล้วเด้มื้อเช้านี่ไปยามมองมาแล้วก็อาบแล้วแต่บ่ทันหวีผม สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้ำก็ยังส่ำเก่าเนาะพี่น้อง บ่บกบ่ขึ้นส่ำเก่าเมื่อวาน ฝนบ่ตกแน่เนาะ ว้ายอย่าเอาขึ้นแนวนั้นลูก เฮ้ย อายเพิ่นไผสิเฮ็ดจั่งซั้น อายป้าลุง มื้อนี้ได้สิเป็นเป็นอิหยังสิถ่ายหยัง สิเป็นตากล้องให้แม่ เป็นตากล้องให้แม่วัน แม่วันสิตำบักหุ่ง
บ่
อ้าว พี่น้องเดี๋ยวเราสิตำบักหุ่งกินเที่ยงเนาะ กินกับปลา
กินตำหมากหุ่งนะไหม
จะอยากบ่แม่ให้แม่ตำให้กินอีกบ่
เออ
อย่าสอติล่ะถ่ายคลิปให้แม่คันบ่ซั้นแม่บ่ถ่ายให้บ่ตำให้ พี่น้อง ปิ้งปลารด กินเพลปลารดแห้ง
<laughs>
ปลารดถูกมองแล้วตัวนี้
อืม
มันสิโตใหญ่กว่าปลารดอันน่ะ ปลารดลงตอนเนาะ
เจนี่ เจนี่เจนี่
อ่ะสบายดีพี่น้องบ่
ปลาแห้งปลา ใส่หม้องได้ซุมื้อพี่น้อง เอามาย่างไว้
ท่านแหงปันไดสำหรับสบายดีเด้อพี่น้อง
ทันได้แห้งดี
เอาออกแต่ตู้เย็น
ใส่ช่องแข็งไว้กินพี่น้อง ยามแล้งช่วงนี้ปลาหลายเนาะ บางคนก็เฮ็ดปลาแดกช่วงนี้แหละปลา
อืม
ได้ปลาแดกช่วงนี้แหละพี่น้อง ปลามันลง
ปลาแดกก็ได้ยามนี่
ปลาแดกหลายหลาย
เฮ็ดคือกันอย่างแน่
ไปสายบ้านไปถ่ายตากล้องให้แม่เด้อ เดี๋ยวแม่ไปตำบักหุ่งเจ้าสิกินคือกันบ่ตำให้เจ้านำบ่
อืมอืม
เออเดี๋ยวแม่ตำให้เจ้าปะ
ไปอ่ะ
มาติล่ะ มื้อนี้วันหยัง
วันเสาร์วันแหละไปโรงเรียน
โอ้โห <laughs> ฝนตกก็บ่ได้ไปโรงเรียน <laughs> มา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  สบายดีเด้อเพื่อนพี่น้อง
นี่เด้อค่อยกดแต่
เอ้ยปลาลูกลายตาเบิด ตำให้ลูกสาวก่อนเนาะแม่นบ่
เลย
โอ้ลูกสาวก็อยากคือกัน
ถ้าเบิ่งมือน้อยเดียวก็ดีบ่
ฮะ
ถ้า ถ้ามือมาใส่น้อยเดียวก็ดีว่ะ
บ่ได้ลูก คอยเนี่ยจ้าปลาลูกน้อยตาจ้ะ เอาของเทียมใส่ก่อนให้ลูกสาว
ป้าคือหมักเน่าหลายแท้
น่าไปเก็บมาจ้า
แม่นบ่แม่
โดย
แม่ค่อยค่ะ
นี่พี่น้องตำให้ลูกสาว ใส่หมักนาวก็หมักนาวก็อยู่กกเขาเองเนาะ
เออนะ
นี่หมักนาวกกเขาเองเขาทำสิกินเนี่ยบาดเลย
ขั้นกะขั้นกะอดเอาบ่
โดย ใส่หมักนาวก่อน นี่เอาของลูกสาวลูกสาวกินร้ายอยู่บ่ลูกสาว
กิน กินได้แม่
กินร้ายบ่
ได้
ใส่เป็นนัวก่อน
เลย แต่ก็ตำปุ๊บปุ๊บเลยเลย
โดย
ป้ามาคุมได้หลายเบิ่งปะลุง
อืม
อยู่กกเฮา
ปลาแดกใส่
เฮากะมาอะเนาะ
โดย น้ำตาลใส่แป๊บ
เฮากะมาเนาะบ่ เออเฮากะมาเนาะปะลุง ตอนนี้เฮากะมาแต่ยามมอง
ไปยามองบ่ผู้สาว
แม่นปะลุง
ไปยามองกับไผ
ก็บ่โซกับแม่แม่ง
อืมนี่ใส่ปลาแดกนะ
แต่ก็ก็บ่น้อยปะลุง
โอ้ นี่ค่ะของสายป่าน
ของข่อยไก่ชีวิตเดี๋ยวบ่แม่
ตามแป๊บเดียวกันแล้วหรอของลูกสาว
อ๋อแม่นบ่ปะลุง
อ่าเดี๋ยวแม่ชิมให้ดู
เออ
อือหือ
เบิ่งปะลุงแม่วันแซ่บอยู่บ่
อืมอร่อยที่สุดเลย
แซ่บบ่แม่
แซ่บจ้าลูก อร่อยมากค่ะลูก ของลูกอร่อยมาก
แม่
แม่ใส่จานให้ฮะ
มันแซ่บอยู่บ่
แซ่บลูก แป๊บนึงนะ
โดย บอกเล่าติแม่
ฮะ
บอกเล่าที่เขามาอยู่ลาว
เบาเล่าเหรอ
เออ
อะเบาเล่ากับเบาเล่าไป
เนี่ย
แซ่บหลายลูก อันนี้ของลูกสายป่านได้นี่
เสื้อองุ่นต่างหาก
โอ้ซื้อองุ่นบ่
โดย
โอ้ลูกองุ่นของลูกองุ่นเด้อจ้าไหลแล้วโหน่ากินบ่จ้า
เดี๋ยวมันกระตก
โอ้เดี๋ยวมันกระโตกเอาป้างไว้ก่อน ของลูกองุ่นค่ะบันนี้จิตำของแม่ค่ะน่ะ ลูกสิได้ตานะ ปานเวลาเว้าแฮ่งเฮ็ดบ่นวลเจ้าใด
แม่ปอกผักเทียมเหรอ
แม่นลูก
เบิ่ง คือมาปวดขาวะ
แนวนั้นแหละ เวลาใส่เบียร์มันก็แนวนั้น
อ๋อ
เป็นนำใส่เวียกเนาะ เลยปวดขา เวลาให้เฮ็ดเวียกก็ปวดขาปวดนั่นปวดนี่
เวลาใส่เวียกมันก็ปวดขาหั้นแหละแม่
อืม บางคนขี้คร้าน ก็ติแนวนั้นแนวนี้ ติว่าแนวนั้นแนวนี้แหละ ของขี้คร้าน ใส่หมากพริก ตำหมากพริกก่อนเด้อจ้า
ตำพริกอีกแล้วแม่บ้านคัน คันตำของเจ้าก่อนบ่ไหลแล้วแม่
หึ
คันตำของเจ้าก่อนบ่ไหลเลยเพื่อคกสิเผ็ด
อืมก็ตำของเจ้าก่อนนะ ตำของเจ้าก่อนครกมันจั่งบ่เผ็ด นี่ อื้อหือ ตาลุงไล่ตา คอยนี่ติ
บ่หลายหรอกแม่
บ่คอยยืมแม่ติเฮ้ย อื้อหือ กินตำบักหุ่งกินเที่ยง มื้อ
ป้าโคตรอร่อยเลย
ยังไม่ได้ชิมเลย
ขอชิมก่อนก็ได้เธอให้ข่อย
บ่พาก็ติแม่ตำบัดนั้นจั่งชิมก่อน
เออ ป้าตำหมักพริก ป้า เออมันสิเข้าตาข่อย เสร็จแล้วแม่หมักหุ่งค่ะ
ถามมาติแหละพริกมันยัง
เบิ่งปลาลุงแม่บ้านบ่ใส่ อันนั้นหมักหุ่งซ้ำเบิ่ง บอกก็ยังบ่ใส่เนาะปลาลุง
ฟ้องปลาลุงวะ
เออ
เฮ้ย ฟ้องปลาลุงปลาลุงก็บ่ได้ยินดอก
ได้ยินอยู่แม่
ได้ยินวะ
เออ
ฟ้องว่าจั่งใดนี่
ภาษาไทยได้หาพ่ออังค่ะ
อ่ะภาษาลาวว่าจะได้ซะ
บอก
โอ้ ภาษาลาวบอกว่าบอกวะ
เออ
โอ้ ภาษาไทยนี่ฟ้อง โอ้เนาะ อ้าแม่ก็ยังบ่จักเนาะ
เออ
ลูกยังจักกว่าเนาะ เนาะ
จักอิหยังก็จักแม่โหย
ดุคือว่าบ่ม่วนแท้วะ เดี๋ยวเอาตอนปลาร้าใส่ด้วยนะคะ ป้าลุง
เออ คันเฮ็ดบ้านใหม่มันสูงอยู่หรอกแม่
ฮะ
คันเฮ็ดเรือนใหม่มันสิสูงอยู่หรอก
เฮ็ดเทือนใหม่
เออ
เฮ็ดเทือนอิหยังใหม่
นี่มันเรือนเก่าแหละ
เฮือนเฮาเหรอ
เออ เรือนเฮาหาเก่าไปแหละ
โอ้ยเก่าแล้วเฮ้ยเฮ็ดมาแต่เฮิงล่ะบ่มีเงินเฮ็ดใหม่ดอก
มันเก่าแต่เฮิงแหละแม่ เบิ่งเรือนน้องเอิ้นก็ยังใหม่มา
อืมมีแต่เฮือนเฮาเก่าเนาะ
อือ พูดูดเต้านมนมกันสิเบิดเบิ่งโทรศัพท์ โอ้ยหมอเอิ้นกันเลยเบิ่งโทรศัพท์นอนเต้านม กินนม เบิ่งโทรศัพท์ นอนเบิ่ง หมอนี่กันเลย แล้วก็ตาบอด ไม่เอาคลิปค่อยไปหนีบอีกแหละ
โอ้แม่ขอโทษ
โอ้ย
เดี๋ยวแม่ปลดให้แล้วเด้ออ่ะถ่ายดีๆจ้าเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วแม่เอาปลดให้เด้อ
อืม
ปลดให้เดี๋ยวนี้เด้อบ่
อืม
มาจ้า
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม อืมถ่ายปลาลุงจ้าให้ปลาลุงเบิ่งงามๆเลยจ้าโอ้นี่จ้าใส่ปลาแดกตอนนะจ้า เบิ่ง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 อุ้ยปลาแดกตอนใหญ่ๆ
ใส่ปลา
นี่เดี๋ยวเราเอาตำบักหุ่งเอาบักหุ่งใส่จ้า ตำบักหุ่งลงไปเลย
แม่
ฮะ
ของเจ้าคือหลายแท้
อ้าวกินหลายคนเด้ลูกกินพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่าวสุกรน้อย เจ้ากินผู้เดียว
บ่สุกบ่น้อยข่อยนะฮะ
อืมบ่าวสุกรน้อยเหรอวะ
เออ
โอ้ย
บ่สุกบ่น้อยข่อยแฮ่งเกิดมาใหม่
อืม ปลาดุงเห็นบักหุ่งอีกบ่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่สุกบ่น้อยข่อยหาแฮ่งเกิดมาใหม่
อืม
หมู่ข่อยก็นำแฮ่งเกิดมาใหม่
จิ้มเบิ่งจิ้มกันเด้อพี่น้อง
เพชรเป็นเพชรของเจ้าหะ
อืม
เพชรแม่
เผ็ดเนาะ
เออ
เดี๋ยวเอาปลาแดกอันนี้ใส่น้ำปลาแดกอันนี้ใส่ก่อน พอพ่อมังนาว
พอแล้ว พอแล้วแม่ หนูพ้องปลาลุงนะ
หืม หนูจะฟ้องป้าลุงเหรอ
ใช่
ฟ้องอะไรอ่ะ ฟ้องอะไรอ่ะ
ว่าแม่ใส่เยอะเกินไป
อ๋อแม่ใส่เยอะเกินไป
ใช่มันจะเค็มเกินไป
เออเดี๋ยวแม่เติมอันนี้ใส่ก็ได้
ได้เลย
อืมแม่เอา ชูรสใส่สักหน่อย
ได้เลย
แล้วก็เอามะนาว
แต่มัน แต่มันอร่อยไหมอ่ะ
ก็อร่อยนะคะ
มันก็อร่อยอยู่
สรุปจะพูดไทยหรือพูดลาว
พูดไทย
พูดไทยเนาะ
ใช่
อืม
สรุปแม่นั่นแหละ พูดแต่ลาว
ให้แม่ให้แม่พูดแต่ลาว
ใช่
ลูกจะพูดไทย
ใช่
โอเค
แม่
คะ
หนูหิวข้าว
เดี๋ยวนี่ไงจะเสร็จแล้ว โอ้โห
ไม่ใช่ข้าวนะตำมะหุง
อ๋อ อื้อหือสุดยอด
ผลไม้ชื่อว่าองุ่น
ไปเดี๋ยวเราเตรียมไปกินข้าวค่ะ
ได้เลย
ปิดก่อนเลยค่ะไป
นี่ค่ะป้าลุงเสร็จหมดแล้วค่ะลู นี่
ไป นี่ของลูกค่ะ
ใช่
ไป
ไป
มาทางนี้ค่ะ เบิ้ง
มาถ่ายให้หนู
ลายตาเบิดพี่น้องเอ้ย
แบบอร่อยมากเลยอ่ะป้าลูก ป้าลุงแบบ ทุกคนแบบอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ my god ทำไมผิด
ฮะ
ผิดจัง
ผิดอะไร
เสร็จแน่ ผิดบ้าพักเทียมมันเข้ามาปากเรา
อ๋อ หยิบถึกผักเทียม อือหือ
แบบอร่อยมาก
ไป เอาผ้าขาวออกไป
ไป
จมไป
โอ๊ยเอาไม่ได้
เอาได้นี่ เอาไป ถือเอาไหม
ไม่เหมือนอันนี้
นี่ถือไปเลยเนี่ย เอาจมเอา เออ กว้างๆ ถือไป ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แค่นี้เอา
ไม่ได้ พาเขาเบาๆมาเอาติ๊บข่าวในเด้อจ้า ฮะ
หนักสมัครติดข้าว
อ๋อ
เออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ้านกินเนี่ยหนักสมัคร
ไปไหมขึ้นไปกินของจ้ะ ไม่ใหญ่ได้สะ
ขึ้นไปกินข้าวดีกว่า
ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลารด อือหือแซ่บบ่ลูก
แต่บ่ปัด
อร่อยจัง
อืม มาติบข้าวมา
อร่อยจังเลย
เอาติ๊บข้าวใส่ข้าวหน่อยติ
ไม่ ไม่ใส่ข้าว
ไปดีกินข้าว
แม่ไปเก็บอิหยังผักบุ้ง อีพ่อก็ไข่พี่น้อง เอายอดกระถินอยู่นี่ก่อน
อืม
นี่พี่น้องยอดกระถิน อ้อมากระถิน เดี๋ยวออกไปเอาก่อน
อืมเอานั่งใช้กับว่านั่ง อืม
ตั้งอยู่อยู่เฮ้ย
อืม
อืม
ก็จะว่าไง
อืม
กินมึงอย่าอาย
กินนั่งอันนี้ก็บ่ได้เอิ้นนะ
บอกสุกนั่งตรงนั้นแหละ
มันไปยามไปได้ไหมเนาะ
อืมเขาว่ามันไม่ถืออีกแล้ว
เรื่องอะไร
ไปดีเด้อพี่น้อง มามา
ต่อตีบ
เขา
เช้าสิบ
ตีบมา ตำมาหุ่ง
ไปไหน
บ่
ไปหน่อย อยากมาถ่ายคลิป
เอออันมันเบิ่ง
พยายามมันเดี๋ยว
น้อยๆมามากินข้าว
พยายามมันเดี๋ยวกูเริ่ม
บ้า
พยายามมาก
บ้าน้อยจักคน
น้องน้องมันหงบ่
เออมันเนี่ยพอดีเพียงนะ
มาตีมาตีตี
ไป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 
เด้อ
ยังไงดี
เอามาทางนี้ดูสุดๆต่อไป
สบายดีเด้อพี่น้อง
อีกปลารดพี่น้อง
แซ่บอยู่บ่
ปวดหัวอยู่
โตบักใหญ่แล้วตัวนี้
ว้า วหล่อจัง
ว้ามีแต่โตบักใหญ่ปลารดอะไร ปลารดหม้อ
อันนั้น ฝากไว้หาพี่แอนนี่ก่อน ปลาเนี่ยอยู่เนาะ
อืม
ปลาดุกครับ
อืม
เลือกพี่แอนนี่
บ่บ่
คือตัวเหาะ เพื่อมาสิฝากไปให้พระนาลืม แล้วฝากไว้หาพี่แอนนี่
บอชุบ
อาทิตย์หน้า
เช้าอาจะไปใส่
ตั้งครับเนี่ย จะอาไปกรุงเทพ
เช้าอาจะไปกรุงเทพบ่
แม่งไปไปกรุงเทพหาเงิน
หาเงินอีกแล้วสาวอาไปเที่ยวแต่หาเงิน
อืม ก็หาแบบว่า
ใช่ผสมอันจะ
โทรหาก็โทรหา
เนาะไปตามบางห้อง
สมโพธิบ่
อืม ให้กินหมดละ
อ้าว
มาปลา
กินข้าวน้องปลา
กำลังกินน้องอย่าง
ดูสามารถเพื่อกระเหิง
นอน นอนอยู่เพื่อนมาจะไปใส่น่ากินข้าวเฮ็ดเหรอ
อืม มีเขาเทศ
เสียงงานอีนี้
เหลืองามอีดี
เดี๋ยวให้งะ
เท้าป่า
อืม
เปิดไปวะ
เดี๋ยวเช้าป่างานอีนี้เดี๋ยวใส่ชุดแต่งงานให้กว่า
ข่อยก็กินมึงนึ่ง บดตำหมักถั่วเนาะ
แต่จะหาบอยชุกไปแต่งงานกับชาวป่าอีกแล้วแม่
ตัวก็ไม่ ตำหมักหุ่ง
มันจำเข่ากัน
ตำหมักหุ่ง แซ่บ
กินเองกันที่เคยหาหมูจะป้อน
ตำหมักถั่วกับตำใส่แต่ปลาขาม มันแซ่บไปเลย แบบโบราณเลย
หมักไปหมักมาก มึงหมักหมักชม กูหมัก ผมพอดีของกลุ่ม น้องเขาแข็งเจอกับบ้านค่ะ
สิไปใส่
ไปกินน้
จังหน่อยกับค้าหักโตนดีๆนะจ๊ะปาน
เป็นดี
ต้นลุงต้น
ำตูนสองตูน
ใหญ่ขึ้นมาแต่ก็มักบ่คือกัน
สองตูน
ไปคนละทะ นั่งมัก แม่มักเนี่ยอืม อืม
มาบ๊ายบายปลาลูกนะบ๊ายบายปลาลูกนะ
เย็นปากสบาย
เงินปากสบาย
ปลารส ตัวใหญ่ได้กับใส่ขี้เขาว่ามันจะกินแสบมันกิน
ไม่อยากคิ้วเนาะ
อืมมันเป็นมันกินหลายบ่เลยบ่แสบ
มันบ่ได้
อืมตัวใหญ่ ตายเอาขี้มันออก
บ๊ายบายปลาลูก
ตัวใหญ่ขี้มันหลาย
บ๊ายบายทาง แบบเอ้ย
บ๊ายบาย
ปลาต้องอันนี้ปลาแซ่บ
บ๊ายบายทางนี่จุ๊ย เอา
บาย
ฝากป้าลุงกดหยัง
ฝากป่าดุงกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่วันกับชายวันกับแม่ยายพายายในเด้อ
บ๊ายบาย
บาย
กดไลค์กดติดตามแต่ว่า บ๊ายบาย
กดไลค์กดติดตามน้ำเด้อ บ๊ายบาย